อ้าว กล้องอัดซะแล้ว อัดแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ เบิ่งอันขี่มอเตอร์ไซค์มาผมมัน ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะอะ เป็นตามวัยตามอะ สภาพแวดล้อมเนาะค่ะเนาะมาค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa บรรยากาศบ้านสวนค่ะ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะ หอมๆอุ่นๆค่ะ เกิดเพื่อนๆมีแต่ความสุขเมื่อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะความโชคดีทุก ทุกคนเลยค่ะคำพูดเริ่มมีเวลาก็ มาค่ะ นั่งกัน แห้งกับไอ้ Tutaphafan Jumpa อยู่น้ำสวนเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านสวน จิบกาแฟหอมๆอุ่นๆชื่นใจได้จ้ะเด้อ เบิ่งอายอันเอ่ยอันทำความสะอาดเครื่องมือค่ะ มื้อนี้พากันไปตัด ตัดไม้ตัดต้นไม้ออกจากสวน มันอันอันนั้นนะคะมัน พันว่าสิเลยมันเอียงมันเทิงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นต้นไม้เก่าอยู่แล้วค่ะบางอันกิ่งก้านบางก็หัก ก็เลยตัดพากันตัดออกห้าต้นค่ะเอาออกมา ห้าต้น ก็จิกหมดเลยค่ะก็เสียดายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าน่ะบ่เอาออกมันเอาดินเข้ามันต้องได้ตัดมันอีกเนาะค่ะเนาะถม ก็เลยพากันมาเบิ่งก็ไปปรึกษากันได้ค่ะ <laughs> อ้ายแด่แฟนเอ้ย Tutaphafan Jumpa แด่อ้ายเขยแด่เอ้ย Tutaphafan Jumpa แด่หลานชายแด่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันไปเบิ่งกันมาเพื่อนบ้านเด้ค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านผู้เฒ่าเพิ่นก็มาเบิ่งนำ <laughs> ทีแรกเพิ่นนึกว่าถ้าเอ้ยน่ะออกหมดบ่บ่นี่เพื่อออกมีแต่คนรักต้นไม้ว่าบ้านครอบครัวนี่ว่า มีแต่คนรักต้นไม้บ่อยากมาตัดแต่ว่ามันต้องเอาออก เพราะว่าถ้าบ่แต่งเพิ่นมันก็ ว่ามันหักมันตือ พาดสายฟืนสายไฟเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็เสียหายเยอะ ก็เลยได้พากันเบิ่งแล้วก็เลยเอาออก นำไล่ทางอันทางอัน เทศบาลมายังมาตัดเอาค่ะแต่ว่าทางต้นไม้ฮงไม้หักก็เลยพากันเอา ตัดมาพอดีเอ้ยเลยอยากได้เอ็ดเสาอันเอ็ดครัวเนี่ยค่ะพันน่ะโตออกมาก็เลยไปพากันไปเบิ่ง ไปเบิ่งไม้ มื่นกับไอ้เขยก็เอาโลกโลกอะเอาโลกมาน่ะเอารถเทรลเลอร์ มันลากแล้วก็ หามกันขึ้นแล้วก็เอาไปเมียไว้ค่ะมันก็ไปเอ็ดของพันเอง ก็แล้วก็ห้าต้น แล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะเอ้ยก็พากันมา แยกย้ายกันไปเมื่อเนาะค่ะหลานก็เมื่อเฮือนเอ้ย Tutaphafan Jumpa ก็มาบ้านสวนอ้ายก็คือกัน เพิ่นก็เลยมาทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือพันเครื่อง เครื่องอันเลื่อยตัดเนี่ยค่ะเลื่อยไฟฟ้าเห็นได้ยินเสียงฉีดอัน เป่าลมอยู่ แฟนเอื้อยตุ๊กตาก็มาอาบน้ำค่ะซอยหมดเลยล่ะค่ะเพิ่นก็ชอบได้ออกกำลังกาย อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าเอื้อยก็เอาไว้น่ะซักอยู่ค่ะ เอื้อยก็มาเตรียมเฮ็ดอาหารตอนแลงเนาะค่ะเนาะก็เลยมานั่งอันแห้งกันจักหน่อย อ้ายเขยเพิ่นอัน ตัดไม้อันอยู่ดีๆเพิ่น อันกอไม้เนาะค่ะเนาะอันง่าไม้มันเลยหัก แล้วไปถูกหัวแล้วหัวแตกหน่วยหนึ่ง <laughs> แต่ก็บ่ได้เยอะค่ะก็พอดีเพิ่นเบี่ยงพอดีมันเลยถากไปตรงนี้หน่อยหนึ่งมันก็เลยอัน ไม้ ไม้ดิบนี่มันหนักเนาะค่ะเนาะมันก็เลยถูกอันนี้เพิ่นหน่อยหนึ่ง ก็พากันซอยเอาหญ้าดอกขิวอัน ยำๆแล้วก็โปะเสือก็หยุดค่ะเลือดก็ เอาน้ำล้างสะอาดๆเพราะว่าบ่ได้มีอัน แอลกอฮอล์ไปก็สะอาดๆแล้วผ้าเช็ด ก็เลยเอาอัน ธรรมชาติยาธรรมชาติเนาะค่ะเนาะยาดอกขิวแม่นบ่ค่ะ ยำๆแล้วก็ขยี้ๆแล้วก็เอาโปะใส่หัวหยุดเด้อค่ะ เสาก็บ่ได้บ่ได้เจ็บเพิ่นบอกก็ก็ยังชั่ว ตกกะใจกันหมดก็นึกว่าเอยก็นึกว่าเพิ่นล้มเสืออันเลื่อยเสือเตือเสียค่ะบ่ก็โชคดีไปพอดีก็ต้นสุดท้ายพอดีค่ะ สะออนดอกจิกดอกชาดเนาะค่ะเนาะงามงามเด้อค่ะดอกสีอันแสดสีแดง ออกดอกเต็ม แต่ว่ายังหลายกออยู่ค่ะนำมันสวนนะเต็มมันเป็นต้นไม้เก่าเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้เก่าก็บ่อยากตัดเนาะค่ะเพราะว่ามัน มันเฮอธรรมชาติงามตาก็เป็นป่าอันไม้จิกไม้อัน ชาติอยู่เนี่ยก็งามเพราะว่าปลูกก็หนังยากอยู่ดอกเพียมันน่ะขึ้นบ้านก็เหลืออยู่หลายอยู่ค่ะเหลืออยู่เยอะอยู่ ที่ตัดออกห้าก่อนนี่เพราะต้องเอาออกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอันอย่างอื่นก็เอาไว้คือเก่าหมดค่ะ ก็ช่วยกันเก็บ กวาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นมาก็เอาดินมาลงอีกร้อยรถ แต่งไว้ค่ะเพราะว่ามันถ้าบ่แต่งมันมันสิดินมันสิลุบ ลุบลงหน้าทางลุบลงเยอะเด้อค่ะเพราะว่ามันพันเอ็ดทางถนนใหม่ ทางถนนคอนกรีตนี่ค่ะมันก็เลยหน้าดินมันสวนมันก็เลยต่ำ เป็นลุบลงไปครึ่งเข่าพู้นน่ะค่ะถ้าว่าบ่เอาก็ มันก็ยากเนาะค่ะเนาะเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ก็ลำบากเราก็เลยพากันเอาดินเข้า คนเพื่อนบ้านอันผู้เฒ่าผู้แก่มันก็มาเบิ่งนำค่ะอันคนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ยืนเรียงใส่ลาย <laughs> เอ้ยยังบ่ได้ถ่ายลงค่ะเพราะมันบางทีเพิ่นย่างเข้ามาก็เข้าไปนำกล้องซี้ค่ะ ผู้บ่าวหนุ่มก็มาเบิ่งคือกันค่ะเพิ่นก็ สนใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังใส่ใส่ให้ฟังว่าเอ็ดแต่แดมื้อนี้ค่ะก็แต่ละวิธีตามแต่ละมื้อแต่เว็นเนาะค่ะเนาะเอาเล่าสู่กันฟังชีวิตวิถีอันบ้านสวนค่ะอยู่บ้านสวนชีวิตบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะเนาะก็มีแต่แต่งต้นไม้ตัดต้นไม้ขนฟืนนะคะฟืนก็คนก็ขนหลายหลายฟืนนำไร่นำนาก็ไม้ตายเสียก็มันก็ไปตัดแก่มานะคะไปไว้ดังไฟเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทำไปทำบ้านนอกเขาว่างั้นเถอะค่ะเสาไม้อันที่ว่ามันหักมันเตอว่างั้นเถอะต้นไม้ตายนำกลางทุ่งไร่ทุ่งนามันก็แก่เข้ามาตัดขายก็มีนะคะคนมาก็ได้ไม่ได้กำได้อันมีอาชีพหน้าบ้านเอ้ยนี่คู่มือค่ะขนฟืนแก่ฟืนแก่ลักหัวประจำอ่ะก็ยังดีเนาะค่ะเนาะที่ว่าได้มาใช้ประโยชน์ไม้ก็ที่มันกิ่งที่ตัดลงมานี่ก็อ้ายเขยก็ยังเอารถมันลากแล้วก็เอาไปไว้เป็นดังฟืนที่ว่าเพิ่นบ่เอานะคะที่ว่าเพิ่นเอาเพิ่นก็ไปอันมันเป็นไม้อย่างดีอยู่เนาะค่ะเนาะไม้จิกก็ไปเฮ็ดงานเพิ่นว่างั้นเถอะอ่ะกาแฟก็หมดแล้วก็เล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแบบวิถีบ้านสวนชีวิตบ้านสวนแบบบ้านสบายๆแบบบ้านนอกเฮาว่างั้นเถอะปะคือเพื่อนๆมีแต่ความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่โชคดีกันทุกคนเลยค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะกาฮ้อง